สวัสดีจ้าแม่สวยพาหมู่มาเก็บแบอีก หมู่กับพามาพันมาพามาน้ำกันนะล่ะ ดู พามาเก็บแบ มาเก็บแบกันจ้ามามาเก็บแบน้ำกันเด้อมาเก็บแบน้ำแม่สวยเด้อ อืม งาม แบป้านี่ลูกใหญ่อยู่จ้ะ อืม ลูกใหญ่งามอยู่ อืม อืม <laughs> ตกเหียลงดินก็เก็บเอาคันมันลูกใหญ่ค่อยๆเก็บเล่นไปเนาะ เมื่อยก็พัก เมื่อยก็พัก อืมพ่อเห็ดพร้อมแหมเห็ดผึ้งหวานอีกต่างหากแม่แม่เพิ่นนะพุ่นน่ะดอกงามงามเก็บแบบไปเก็บแบบมาพ่อเห็ดผึ้งหวานพร้อมเบิ่งงามคัก <laughs> งามอีหลีแหม่พุ่นน่ะงามงามงามโอ้ยเบิ่งแหน่เก็บแบบไปเก็บแบบมาพ่อเห็ดคนลุนอยู่โอ้ยนางว่างามคัก เก็บไปเก็บมาก็โชคดีแต่ว่านี่ นี่เก็บเห็ดกับพ่อ โอ้เก็บแบพ่อเห็ดโชคดีได้นี่นะมื้อนี้นะดอกงามงามเบิ่งแน่ได้สองดอกแล้วเด้มื้อนี้นะอันบ่ทันได้ให้หมู่เบิ่งเสียเนี่ย ดอกที่สองดอกที่สามอันนึงมันเห็ดผึ่งขาลาย เห็ดผึ่งก็จังเห็ดผึ่งอัน เห็ดผึ่งขาลายคือเห็ดผึ่งนกยูงบ้านเฮานี่ล่ะ โอ้โชคดีโชคดีโชคดี โอ้ยงามคักบ่เพิ่น งามคักเนาะพุ่นน่ะ ดอกขาวคุรุนอยู่พุ่นน่ะ โอ้ย เก็บแบบพอเห็ดขาผึ่งขาหวาน ย่างหาทางอันนี้ก่อน สิเอาไว้ เอาเห็ดไว้ในถังแบนี่งามคักเด้แบมือนี่นะดู เบิ่ง ไปเจอกันนี่ เบิ่งมาเบิ่งแบตัวนี้กัน งามคักบ่แบตัวนี้งามงามเบิ่งหน่วยมัน หน่วยคักหน่วยแน่เนาะ หน่วยกระดอกกระเดีย ย่างมาเบิ่งทั้งทีน้ำพี่ หน่วยงาม งามดีจ้ะทั้งบักลิงงอนผสมประสานกัน นี่ งามหลาย ย่างมาเบิ่งไหมย่างมาเบิ่งปลานี่โอ้ยแม่สวยโชคดีแท้ว่าได้แกงหนึ่งพอดีเด้เห็ดสองดอก อยู่บ้านอยู่สวีเดนน่ะดอกใหญ่ ได้เห็ดสองดอกก็ดีใจแล้วเพราะว่า เบิ่งหน่วยมัน งามงามจ้ะ หน่วยงามอีหลี นี่นี่ นี่ นี่ หน่วยงาม จ้ะ เบิ่ง เบิ่งหน่วยมัน งาม หน่วยฟุลุนคลินอยู่นี่ พุ่นนะ พุ่น คอยตักเล่นไป หมู่เพิ่นหมู่เพิ่นก็ไปเก็บอันฮาร่อนพร้อม เพิ่นไปเก็บฮาร่อนแม่สวย บ่ได้ขึ้นไปนำเพิ่นแม่สวยเมื่อยแม่สวยก็เลยนั่งเก็บบักอัน นั่งเก็บบักแบอยู่ทางเตาพูนหมู่เพิ่นขึ้นไปเทิงๆพุ่น หมู่เพิ่นขึ้นไปทางเขาพุ่น แม่สวยก็เลยนั่งเก็บบักอันแบถาหมู่เพิ่นให้หมู่เพิ่นขึ้นไปซะหั่นดอก แม่สวยเมื่อยแม่สวยเนี่ยเมื่อยย่างขึ้นเขา ย่างขึ้นเขาเมื่อยหลายย่างขึ้นไปแล้วก็เมื่อยหลายหลายก็เลยบ่ย่างขึ้นนำเพิ่น หาเก็บอยู่ทั้งอันตีนเขานี่ล่ะหั่นดอก เบิ่งแม่สวย แม่สอนมันแม่สวยนั่งเก็บอ่ะ นั่งเก็บเอาหมดสุกลูก สอนมันหน่วยมันงามแหม่บักแบบบักแบบปลานี่งามคักอยู่หน่วยมันใหญ่อยู่แม่จ้ะ เป็นตาเอาอยู่เด้นี่เนาะ เป็นตาเก็บเล่นไปเศร้าเมื่อยไป เพิ่นปลูกไว้ให้เฮาแล้วเฮาก็คอยเก็บเอา มันโชคดีจังวะ โชคดีให้ โชคดีเด้บักแบบเพิ่นปลูกไว้ให้เฮาเก็บเก็บเอาอย่างเดียวลงแรงอย่างเดียวแหม่ลงตะแรงอย่างเดียวเก็บเอาบอกผู้ใดเก็บเก่งก็ได้หลาย ผู้ใดเก็บบ่เก่งก็บ่ได้หลาย แม่สวยนี่ล่ะบ่ค่อยได้หลายนำหมู่ดอกเพิ่นสวยคอยนั่งเก็บเหรียญเก็บหัวไป บ่ค่อยได้นี่นำเพิ่นดอก ว่าเฒ่าแล้วแล้วว่าแม่สวยเฒ่าแล้ว แม่สวยก็เลยฝ่าวบ่ได้ฝ่าวบ่ได้เก็บฝ่าวคือเพิ่น บางเที่ยก็นั่งเก็บมือไปบางเที่ยก็ตากไปตอนคันเมื่อยแน่ก็ นั่งพับเพียบไปแล้ว เก็บเอาแม่สวยก็ได้เบิ่ง น้อยมันนะ งามอีหลีจ้ะนี่ งาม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  นั่งไปเก็บไป เล่นเฮ็ดเล่นไป เขาว่าเฮ็ดเล่นเฮ็ดเล่นนี่เฮ็ดเล่นเล่นก็มีทองเด้นี่แบบนี้ <laughs> เพิ่นว่าเฮ็ดเล่นเล่นก็มีทองเด้นี่ได้เด้นี่เฮ็ดเล่นไปเล่นมานี่ก็ได้เด้นี่นะ เฮ็ดเล่นเล่นก็มีทองเพิ่นว่า แม่สวยก็เฮ็ดเล่นเล่นไปนี่ เฮ็ดเล่นเล่นไป ถาหมู่ถาพวกไป เฮ็ดไปนั่นล่ะ สิ่งดีล่ะเนาะเฮาชีวิต อยู่ไสก็ต้องเฮ็ดงานสิอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้เฮ็ดงานคือกันอยู่เมืองไทยก็เฮ็ดงานคือกัน เพิ่นว่ามีอยู่มาอยู่เมืองนอก สิร่ำสิรวยคันบ่เฮ็ดงานก็บ่ร่ำบ่รวยเด้ออยู่เมืองนอกก็ได้ ต้องขยันทำมาหากินคือกันล่ะกับอยู่บ้านเฮา สู่คนต้อง ซอยกันหา หาหาเก็บผลหมอกละไม้ล่ะ หาเก็บไป ผลหมอกละไม้ก็เก็บไป พ่อได้เก็บได้อันนี้กำไป ได้ค่าขนมข้าวต้มไปแล้วเฮ็ดไปก็ได้ บ่ได้เก็บเก่งก็ได้ค่า กับข้าวพู้นแหละ บ่ได้เก็บบ่เก่งก็ได้แต่ค่าขนม <laughs> บ่ได้เก็บเก่งก็ได้ค่ากับข้าวพร้อม บ่ได้เก็บเก่งขึ้นค่ากว่าเก่าก็สิได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆใส่พุ่นเด้ แม่สวยนี่ เก็บบ่เก่งปานใดดอกได้ซื้อแต่ขนม <laughs> เก็บบ่เก่งเฒ่าแล้วแม่สวยเฒ่าแล้วก็เลยเก็บบ่เก่งคือเพิ่น คอยเฮ็ดเล่นไป พู้นน่ะเบิ่งอีแม่เบิ่งเบิ่งซอยข่อยแหน่ <laughs> นอนหลาดฟาดอยู่นำดินเบิ่งแหน่ป่านี่งามอีหลีนี่นี่เบิ่ง นี่นี่ งามงาม งามคัก นี่เบิ่ง งามเนาะ งามคือแม่สวยบ่ผู้ใดว่างามคือแม่สวยบ่นี่เบิ่งเบิ่ง เบิ่งนอนอยู่เรียแฝดอยู่ในขี้ดิน ไป เหนื่อยก็พักเพิ่นว่า เฮาเหนื่อยเฮาก็พักคอยนั่งเก็บได้ไปเพิ่นว่า คันฝนบ่ตกมันก็ไคแน่ดอกคันฝนตกก็ นั่งเก็บบ่ได้แล้วต้องยืนแล้วก้มปวดหลังปวดแอวไป คันเฮานี่นะ เมื่อใดฝนตกก็นั่งแลนอยู่บ้าน <laughs> นั่งล่อนอยู่บ้านนั่งคัดทำความสะอาด <laughs> นั่งทำความสะอาดอยู่บ้านคันเมื่อใดฝนตกเฮาเก็บไปหลายๆแล้วเฮาเก็บไปสักสามสี่ถังแล้วเฮาก็ไปนั่งแล่นอยู่บ้าน เพราะว่าฝนตกเด้เฮามาเก็บบ่ได้เฮาก็ต้องเฮ็ดจั่งซั้นเอา คันมันอันนี้ คันฝนบ่ตกก็เก็บไปไว้เมื่อใด เมื่อใดฝนตกเฮาก็เมื่อใดฝนบ่ตกเฮาก็เก็บไปไว้หลายๆ เก็บไปไว้ เก็บไปไว้สองสามคู่สี่คู่ห้าคู่ไปละ บ่ได้เก่งก็เก็บหลายๆคือว่าล่ะเก็บไปไว้ละบัดค่าฝนตกเฮาก็นั่ง นั่งอันนี้อยู่บ้านโอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่หน่วยมัน แม่ข่อยหน่วยมันงามคักอีหลีเด้นี่ พู้นน่ะ สะออนเพิ่นเนาะ โอ้ยจะมัน ดินบ้านเพิ่นจะมันงามคักเลย ดินบ้านเพิ่นนี่งามงาม งามอีหลี ผลหมอกละไม้ในป่าในดงขึ้นให้เก็บให้เอา เก็บกงเก็บขายนะจะมันดีหายยังวะ เขาเจ้าบ่แพงเด้ คันอยู่ใกล้ๆบ้านเขาเจ้าแน่กับว่า ให้ให้ออกมาจากบ้านเขาเจ้าประมาณร้อยเมตรไหม คันใกล้บ้านเขาเจ้าได้ปลา ปลาไผก็เย็นปลาในป่าบ้านนี่เก็บเลยผู้ใดสิเก็บก็เก็บไปเก็บกัน บ่มีหวงมีหามกัน ปลามันเก็บเก็บได้สุคนในป่าเพราะว่ามันเกิดเองบ่ได้ปลูกกันแม่เพิ่น เพิ่นก็เลยเก็บได้เอง เก็บเองได้ เก็บผู้ใดเก็บก็ได้คันเพิ่นคันมันไกลบ้านเขาเจ้าเขาเจ้าก็ให้ออกมาไกลจักร้อยเมตร ร้อยห้าสิบเมตร ออกมาจากบ้านเขาเจ้าคันมันอยู่ไกลบ้านเขาเจ้า เพิ่นก็สิไว้ให้ ก็สิบ่ได้เพิ่นบ่ให้เก็บย้อนหยังเพราะว่าเอาไว้เพิ่นเก็บเจ้าของข้างบ้านเพิ่นให้เพิ่นเก็บเนาะ ให้เพิ่นเก็บ เฮาก็เอา ไปนี่ เพิ่นนี่แดงงามอยู่จ้ะ งามอยู่เนาะแม่สวยก็เก็บได้เท่าเล็กน้อยๆเบิ่งอัน <laughs> เก็บไป มากันลิงงอนดิบ <laughs> เก็บหมากลิงงอนดิบใส่คุน้ำ พอได้นี่อยู่งามอยู่แม่สวยว่างามบ่เพิ่นว่างามเนาะ งามบ่งามบ่ จบคลิปนี้ก็เนาะอย่าลืมเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่สวยแน่ โดนแล้วยังบ่ทันได้ผ่านอิหยังเพิ่นเทศดอกกดไลค์กดแชร์ให้แม่สวยนี่เด้อสู่ขู่สุคนเอ้ยเขามาเบิ่งให้แม่สวยนำแน่เด้อเก็บบักแบ เก็บหมากแบ เอา เท่านี้เนาะหวัดดีเด้อหวัดดีเด้อหวัดดีเด้อจ้า แม่สวยหวัดดีเด้อโอ้ยฮ้อนหลายเด้คันฮ้อนก็ฮ้อนคักคักคักได้อยู่นี่ก็ได้ฮ้อนอีหลี ฮ้อนพูน ฮ้อนฮ้อนแห้ง ฮ้อนอีหลีฮ้อนคัก น้ำปลาน้ำดงพุ่น หลาย หลายพอได้เก็บได้นี่อยู่จ้ะอ๋อเท่านี้เนาะจ้ะเนาะพุ่นนะ จบจ้าจบจบคลิปนี้เนาะหวัดดีเด้อสุขุสุขุ